บทสาธยายธรรม เรื่อง มัชฌันติกสูตร เมื่อความสงัดในป่าใหญ่ เป็นได้ทั้งความน่ากลัว และความน่ารื่นรมย์ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขถวรรค วนสังยุต เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในดาบสองคมแห่งความสงัดทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันต่อสภาวะเดียวกัน มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นว่า ความสงัดนั้นสามารถเป็นได้ทั้งสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว และสิ่งที่น่ารื่นรมย์ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของผู้ที่เข้าไปประสบกับมัน พระสูตรนี้มีชื่อว่า มัชฌันติกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่ามัชฌันติกะ แปลว่าเวลาเที่ยงวัน เมื่อรวมกันแล้ว มัชฌันติกสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องเวลาเที่ยงวัน หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปิดเผยถึงทัศนคติสองด้าน ที่มีต่อความสงัดวิเวก โดยทรงแสดงให้เห็นว่าสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสและยังไม่มีสมาธิมั่นคง ความสงัดของป่าใหญ่นั้น ย่อมปรากฏเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว แต่สำหรับพระอริยบุคคลผู้สิ้นกิเลสและมีจิตตั้งมั่นดีแล้ว ความสงัดเดียวกันนั้น ย่อมปรากฏเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมย์อย่างยิ่ง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล ในสมัยนั้น มีภิกษุรูปหนึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ รุกขเทวดาผู้สถิตอยู่ในป่านั้น ได้ปรากฏกายขึ้น แล้วกล่าวคาถาขึ้นเพื่อจะทดสอบภูมิธรรมของภิกษุรูปนั้น เมื่อถึงเวลาเที่ยงวัน หมู่สกุณาพากันจับเจ่าอยู่กับที่ ป่าใหญ่ก็ดูราวกับส่งเสียงครวญคราง ความกลัวนั้นปรากฏแก่ข้าพเจ้า เมื่อได้ฟังดังนั้น ภิกษุรูปนั้น ซึ่งในที่นี้คือพระผู้มีพระภาค จึงได้กล่าวคาถาตอบว่า เมื่อถึงเวลาเที่ยงวัน หมู่สกุณาพากันจับเจ่าอยู่กับที่ ป่าใหญ่ก็ดูราวกับส่งเสียงครวญคราง ความรื่นรมนั้นปรากฏแก่เรา คาถาทั้งสองบทนี้มีเนื้อหาเหมือนกันทุกประการ ยกเว้นเพียงคำสุดท้ายที่เปลี่ยนจากคำว่าความกลัว ภยัง เป็นความรื่นรมย์ รติ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สำหรับผู้ที่ยังมีกิเลส ความเงียบสงัดของป่าใหญ่ จะทำให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านอยู่แล้ว ยิ่งเกิดความหวาดระแวงและหวาดกลัวมากขึ้น สำหรับผู้ที่สิ้นกิเลสแล้ว ความเงียบสงัดของป่าใหญ่ กลับเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อการเสวยวิมุตติสุข ทำให้จิตใจยิ่งสงบและรื่นรมย์มากขึ้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราจงอย่าได้ด่วนเข้าไปสู่ป่าเขา หรือสถานที่สงัด โดยที่จิตใจของเรายังไม่พร้อม แต่จงฝึกฝนตนเองให้มีศีลบริสุทธิ์ และมีสมาธิมั่นคงเสียก่อน เมื่อจิตใจของเรามีความสงบและมั่นคงดีแล้ว ความสงัดวิเวกภายนอกก็จะกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุด ที่จะช่วยเกื้อหนุนให้เราก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมได้อย่างรวดเร็ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้